วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันทำการศึกษาวิชาอายตนะยมกะการห้าปุคละนะการห้าปุคละ เป็น อนุโลมะใน อนุโลมปุจฉาคู่คานากับมนา เปิดหนังสือไปที่หน้า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า สันนิษฐานคานากำลังเกิด เป็นการหนึ่งปุคละอนุโลมะใน สังสยะท่อนแรกแต่มนาจักไม่เกิด เป็นการสามปุคละ ปัจจนิกะใน สังสยะท่านที่สองมนาก็จักเกิด เป็นการสามปุคละ อนุโลมะใน เริ่มต้น นะเริ่มต้นหาองค์ธรรมที่สันนิษฐาน คานากำลังเกิด สังเกตให้ดีๆนะ สังเกตเสียงที่อาตมา พูดด้วยนะคานากำลังเกิดต้องเป็นภูมิที่คานาเกิดได้และขาเกิด ฟังเสียงนี้ให้ดีๆ คานากำลังเกิดต้องเป็นองค์ธรรมสองอย่าง ต้องมีคุณสมบัติสองอย่างนี้คือ ภูมิที่คานาเกิดได้ กับขาเกิด ดังนั้นจึงได้องค์ธรรมมาเป็นกามขาเกิด นะกามขาเกิด นี่เป็นเพียงองค์ธรรมของสันนิษฐานนะ แต่ว่าสังสยะเนี่ยมันเป็นการสาม นะสังสยะเป็นการสาม สันนิษฐานเป็นการหนึ่ง เราก็เลยต้องมาเขียน องค์ธรรมการสามไว้ฝั่งขวามือ นะเขียนอย่างไรทีนี้ ก็เขียนว่า จากกามในปัจจุบันขาเกิดอยู่นี้ ถ้าตายแล้ว ตายจากกามแล้วเนี่ย ในอนาคตการในอนาคตภพ จากกาม สามารถไปเกิดได้กี่ภูมิ สี่ภูมิ จากกามไปกามซ้ำตรงนี้จะเติมคำว่าซ้ำก็ได้นะ จากกามไปกามซ้ำได้ จากกามขาเกิดไปรูปได้จากกามขาเกิดตายแล้วไปอสันได้ จากกามขาเกิดถ้าตายแล้วไปอรูปได้กามไปสี่ กามไปสี่ดูสอนที่ชี้ด้วยแล้วก็ดู ตัวเลขด้วยนะกาม ไปสี่ หรือย่อๆว่ากามสี่ จากนั้นไปดูสังสยะ สังสยะเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัว เป็นตัว ระบุ นะ ระบุออกมาว่าต้องการองค์ธรรม ชนิดใด อย่างไร จากสันนิษฐาน นะ สังสยะคือ อายตนะที่ต้องการองค์ธรรม จากสันนิษฐาน นะ เราจึงแบ่งเราจึงแยกสังสยะเป็นสองแบบ แบบแรกก็คือ นะ ตรงกันข้ามกับสันนิษฐาน ก็คือ องค์ธรรมต่าง องค์ธรรมต่างจากสันนิษฐาน ซึ่งเป็นขาเกิด ซึ่งกำลังเกิด นะ สังสยะท่อนแรกเนี่ยไม่ใช่กำลังเกิด ส่วนสังสยะท่อนที่สองเนี่ยกำลังเกิด จะตรงกันกับสันนิษฐาน แล้วเราก็ดูอย่างนี้นะค่อยๆสังเกตไปนะ คามะนาจักไม่เกิด พยายามฟังเสียง ที่ ที่สอนที่พูดออกไปว่ามะนาจักไม่เกิด มะนาจักไม่เกิดเนี่ยมันเป็น เสียง ที่พูดถึงหรือที่ต้องการองค์ธรรมแบบไหน จักไม่เกิด ก็ต้องเป็นปัจฉิมภวิกะ ที่แน่นอนที่สุดเลยนะปัจฉิมภวิกะ แล้วก็ เกิดไม่ได้ นะก็คือหลักๆก็มีไม่เกิดกับเกิดไม่ได้ ไม่เกิดอีกต่อไปกับเกิดแต่ว่าไปเกิดในภูมิที่ มนาเกิดไม่ได้เราจึงพูดย่อๆว่า ไม่เกิดกับเกิดไม่ได้ ไม่เกิดเนี่ยหมายถึงปัจฉิ เกิดไม่ได้หมายถึงไปเกิดในภพภูมิที่มนาเกิดไม่ได้นะ แต่เราจะมาดูกันว่าสันนิษฐานเขามีให้หรือเปล่า อันดับแรก เกิดไม่ได้ เกิดไม่ได้หรือไม่เกิด นะ เกิดไม่ได้ก็คือปัจฉิ เราก็ไปดู ที่ปัจจุบันนะองค์ธรรมเนี่ยต้องเป็นปัจจุบันหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นการไหน วาระไหนอย่างไรนะองค์ธรรมเนี่ยสรุปออกมาเนี่ย ก็จะมีแค่กำลังเกิดกำลังตายกำลังเกิดและกำลังตายทั้งนั้นเลยนะ ดังนั้นเราก็ไปดูปัจจุบันว่ามีปัจฉิไหมในกามขาเกิด กามขาเกิดมีปัจฉิไหมมีกามภูมิเนี่ย เป็นภูมิที่มีปัจฉิได้ ดังนั้นก็ได้ปัจฉิกำลังเกิดในกามมาเราก็มาเขียนนี่ชิกาอุ ปัจฉิ ซึ่งกำลังเกิดในกาม อีกชุดหนึ่งที่บอกไปว่า เกิดไม่ได้ หมายถึงไปเกิด นะตายแล้วไปเกิด แต่ไปเกิดในภพภูมิ ที่มนาเกิดไม่ได้ เราก็มาดูที่สันนิษฐานว่ามีไหมก็ดูว่างี้ จากกามตายแล้วไปกามมีมนาเกิดได้ก็ไม่ตรง จากกามไปรูปมีมนาเกิดได้ก็ไม่ตรง จากกามไปอสันไม่มีมนาตรงนะตรง น่าจะได้อยู่นะแต่ว่าจากอสันเนี่ย ภพถัดไปไปกามแน่นอนก็จะมีมนาก็ไม่ตรงอีกแล้ว จากกามไปอรูปมีมนาเกิดได้ก็ไม่ตรง ไม่ตรงกับสังสยะท่อนแรกก็ไม่มีองค์ธรรมในส่วนของ เอ่อไปเกิดในภูมิที่มนาเกิดไม่ได้หรือไปเกิดในภูมิที่เป็นกมดของมนา ก็มีแค่ชิกาอุเท่านั้นนะ ต่อไปหมวดหลัง ต้องการองค์ธรรมอะไร ดูนะต้องการองค์ธรรมที่มนาจักเกิดมนาจักเกิด นะพยายามสังเกตเสียงให้ดีๆนะมนาจักเกิด ก็แปลว่าไม่ใช่ปัจฉิแน่นอน แล้วก็แปลว่า บุคคลที่จะไปเกิด แน่นอน แล้วก็ไปเกิดในภูมิที่มนาเกิดได้แน่นอนด้วย สองประเด็นนะ หนึ่ง เป็นคนที่ไปเกิด สอง ไปเกิดในภูมิที่มนาเกิดได้ เราก็จะมาดูนี่ จากกาม ถ้าตายแล้วไปเกิดที่ไหนจึงจะมีมนาเกิดได้ กามต้องไปกามซ้ำจึงจะมีมนา กามต้องไปรูปจึงจะมีมนา กามต้องไปอรูปจึงจะมีมนา นะนี่ กามขาเกิดถ้าตายแล้วไปกามซ้ำ นะ แล้วก็ไปรูปไปอรูปนี่เขารวมไม่หมดเลยนะรวมไม่หมดเลย เราไม่ได้ระบุว่า ไปไหนซ้ำไม่ซ้ำอย่างไรเขาไม่แยกนะเขารวมไปหมดเลย นะรวมไปหมดเลย นะ เราก็ดูกันตามนี้แหละนะ ปกติแล้วเนี่ยกามไปกามซ้ำต้องแยก แล้วกามไปรูปอรูปก็แยกไปต่างหากเพราะมีการซ้ำ นะแต่ว่าหนังสือท่านไม่ได้แยกเราก็ตามหนังสือไป สรุปว่าหมวดหลังได้กามขาเกิดที่ถ้าตายแล้วจะไปเกิดในกามซ้ำไปเกิดในรูปไปเกิดในอรูปนะ กลับไปดูรายละเอียดทางด้านองค์ธรรม แต่ละหมวดนะหมวดแรกชิกาอุปชิที่กำลังเกิดในกาม ติหนึ่งผลต่ำสอง นะ ที่เป็นปัจฉิมภวิกะซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนะสมังคีของกามาวจระติเหตุกะปฏิสนธิจิต สี่เจตสิกสามสิบสามกัมมชกลาภสามเจ็ด ส่วนหมวดหลังนะกามขาเกิด ปุสี่ผลต่ำสอง เว้นปัจฉิมภวิกะนะเพราะว่าปัจฉิมวิกะไปในหมวดแรก ตรงนี้ก็เลยต้องเน้นว่าเว้นปัจฉิมภวิกะอันมีคานะเกิดได้ อันมีคานะเกิดได้ซึ่งกำลังเกิด ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิตรงนี้เติมกอไก่ให้ชัดๆเลยนะกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนะสมังคีของกามาวจระปฏิสนธิจิตสิบเจตสิกสามสิบสามกามชกลาภสามเจ็ด นะคู่นี้ก็สั้นหน่อยนะ สั้นหน่อยแล้วก็ออกข้อสอบบ่อยด้วยนะเพราะว่ามันสั้น นะแล้วก็ไม่ยากด้วย ต่อไปไปดูวิสัชนา พยายามดูวิสัชนา สังเกตวิสัชนา โดยเชื่อมโยงกับองค์ธรรม พยายามใช้หลักการนี้ไว้นะ อย่าไปใช้หลักการ แบบข้างๆคูคูหลักกูหลัก มึงอะไรประมาณนั้นก็คือจำอย่างเดียวนะไม่ถูกหลักการ ต้องใช้หลักการ นะ สังเกต องค์ธรรมไปอย่างวิสัชนาสังเกตวิสัชนา เชื่อมกับองค์ธรรมเช่นหมวดแรกได้ชิกาอุปัชชิกำลังเกิดในกาม ก็วิสัชนาว่าปัจฉิมภวิกานังกามาวจรังอุปปชันตานัง ส่วนหมวดหลังได้กามขาเกิด นะกามขาเกิด ถ้าเราสังเกตอย่างนี้เราก็จะวิสัชนาว่ากามาวจรังอุปปชันตานัง แต่ว่าไม่ถูกหลัก ไม่ถูกหลักนะ ถ้าวิสัชนาว่ากามาวจรังอุปปชันตานังเนี่ย จะมี ผลกระทบต่อองค์ธรรม เพราะว่าวิสัชนาเช่นนั้นเนี่ยหมายถึง ทุกคน ทุกอายตนะ ที่กำลังเกิดในกาม ทุกคนที่กำลังเกิดในกาม แต่ว่าณ องค์ธรรมนี้เนี่ย ไม่ใช่ทุกคน เว้นปัจฉิมภวิกะ ที่กำลังเกิดในกาม ที่เว้นเนี่ยเพราะว่า เพราะว่านี่ไงมนาจักเกิด โจทย์นี่แหละ นะเป็น เป็น ตัวบอกว่าองค์ธรรมจะต้องเป็นอย่างไร นะ โจทย์ บอกว่าองค์ธรรมจะต้องเป็นไปตามโจทย์ โจทย์เขาต้องการมนาจักเกิด ดังนั้นกามขาเกิดนี้ก็จะต้องเป็นบุคคลที่นอกจากปัจฉิมภวิกะ และอีกทั้งปัจฉิมวิกะเนี่ยหมวดแรก ไปแล้ว นะเป็นองค์ธรรมของหมวดแรกไปแล้ว นะนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งแต่ว่าเป็นเหตุผลรองนะเหตุผลหลักก็คือ โจทย์เขาต้องการมนาจะเกิดดังนั้นกามขาเกิดนี้ต้องเป็นกามที่ถ้าตายแล้วจะไปเกิดต่อ นะไปเกิดต่อ หลักการเป็นงี้นะ แล้วก็ ปัจจุบันต้องเป็นกามที่มีคานาเกิดได้ คานาเกิดอยู่ ไม่ใช่คานะบกพร่อง เราจึงต้องวิสัชนาให้มันชัดเจนไปเลยว่าอิตเรสัง อิตเรสังในที่นี้ก็คือ เว้น ชิกาอุ นอกจากชิกาอุ ส่วนสักคานกานังในที่นี้ก็คือ คานากำลังเกิด คานาไม่บกพร่อง นะแล้วก็ไม่ต้องใส่ชื่อภูมิว่ากามาวจรังมาตรงนี้ด้วย เพราะอะไรเพราะว่าคำว่าสักคานกานังเนี่ยมันชี้ชัด นะชี้ชัดว่า คานากำลังเกิดหรือคานาเกิดได้ก็ต้องเกิดในกามอยู่แล้วคานาเกิดในภูมิอื่นไม่ได้ดังนั้น เราจึงไม่ต้องใส่ชื่อภูมิมาว่ากามาวจรังตรงนี้นะ ดังนั้นคู่นี้ก็ทำเป็นการบ้านไว้เลยนะ จากนั้นเราจะอ่านพร้อมกัน อ่านพร้อมกันนะ บรรทัดบนเนี่ยต้องมี ต้องมีคำว่า อนุโลมะในด้วยนะตกคำว่าอนุโลมะในไปนะเติมให้ด้วย ปฏิวาระอุปาทวาระ อนุโลมะในมันต้องมีคำว่าอนุโลมะใน นะเพราะว่ามันมีสองในไง แต่ละคู่แต่ละคู่จะมีสองในอนุโลมะในกับปัจจนิกในนี่เป็นอนุโลมะในเราก็เติมตรงนี้ให้ด้วยนะ อ่านพร้อมกัน ยัสสะกานายตนังอุปัชฌติตัสสะมะนายตนังอุปัชชิสติติ กานายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดมะนายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัจนาปัจฉิมาภวิกานังกามาวจรังอุปปัชชันตานังเตสัง กานายตนังอุปัชฌติโนจเตสังมะนายตนังอุปัชชิสติ อิตเรสังสะคานกานังอุปปัชชันตานังเตสัง กานายตนันจะอุปัชฌติมะนายตนันจะอุปัชชิสติ เมื่อปัจฉิมาภวิกาบุคคลเหล่านั้นกำลังเกิดในกามภูมิ กานายตนะกำลังเกิดแต่มนายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลที่นอกจากนั้นอันมีกานะเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิด กานายตนะก็กำลังเกิดมนายตนะก็จะเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกะบุคคลเบื้องต่ำสองที่เป็นปัจฉิมาภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิที่เรียกว่าอุปาทกนสมังคี ของกามาวจรติเหตุกะปฏิสนธิจิตสี่เจตสิกสามสิบสามกามจักลาภสามเจ็ด และปุถุชนสี่ผลเสกขะบุคคลเบื้องต่ำสองเว้นปัจฉิมาภวิกะ อันมีกานะเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่าอุปาทกนสมังคี ของกามาวจระปฏิสนธิจิตสิบเจตสิกสามสิบสามกามจักลาภสามเจ็ด องค์ธรรมของสันสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุ